ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเศรษฐีออนไลน์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ผมหรือแอดมินก็จะมารีวิวอีเวนต์ประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2560 นะครับผมเป็นอีเวนต์นี่นะครับ อีเวนต์ไอ้ลูกบาศก์นะซึ่งสุ่มนะผมในนี้ก็จะมีพวกตัวพวกนี้นะผมก็ไม่ได้อยากได้อะไรเท่าไหร่นะผมแต่ผมก็อยากได้อะไรเนาะ โอเคครับผมงั้นผมจะไปดูแล้วกันว่าไอ้กิจกรรมมันเขียนว่าอะไรบ้างอ๋อประมาณนี้นะครับผมก็ลูกบาศก์ตำนาน6ชั่วโมงนะครับการันตีนะครับว่าจะได้อะไรแบบเลือกน่าจะเลือกนะผมเลือกหรือสุ่มก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวผมไปอ่านประกาศให้แล้วกันเนาะ โอเควันนี้วันที่อะไรเนี่ยวันนี้วันที่17นี่ว่ายังไม่มาครับผมประกาศยังไม่มาเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เป็น ID 2ของผมนะครับผมคือแบบว่า จี้ข้างล่างนะผมจี้ข้างล่างบัตรในตำนานไม่รู้จะได้อะไรนะ จี้ข้างล่างจะเลือกได้หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ นี่น่าจะเป็นตัวละครนะผม เนี่ย โอเคครับผม การเล่น รางวัลการเล่นก็แค่นี้นะครับตัวละครการแลกเปลี่ยนลูกบาศก์ในตำนาน อ๋อต้องได้ตัวละครการแลกเปลี่ยนลูกบาศก์ในตำนานเหรอ หากได้จากการแพ็กการ์ดลูกบาศก์โอเคผมไปสุ่มเลยแล้วกันงานนี้เราจะไม่ฟังแรงซิ่งเราจะสุ่มเลย อะไรวะ นี่การันตีปะ การันตีเพื่อรับจี้ข้างหลังสุดขีด S S ถึง S บวกเลือกเปลี่ยนลูกบาศก์6ชั่วโมง เพื่อการันตีจี้ข้างหลังสุดขีด S ถึง S บวกเหรอ6ชั่วโมงนี้มันเปิดกี่เพจวะ สงสัยวะ เดี๋ยว ผมลองดูกันนะว่ามันจะได้อะไร ผมจะดูก่อนแล้วกันครับ31นาทีพ่องตายดิ เปิดแล้วล่ะไม่เปิดไม่ได้แล้ว อ๋อมันเป็นแบบนี้นะผมคือแบบว่ามันไม่น่าได้เลยนะครับผม บอกเลยว่ามันไม่ดีเท่าไหร่นะ นี่ผมมาลองให้ดูเฉยๆนะครับเนี่ย ถ้าเกิดเป็นไอ้นี่ใช่ไหมมันจะสุ่มใช่ปะสุ่ม2อันใช่ไหม อ๋อมันสุ่ม3อันเว้ยเฮ้ย มันมีกี่อันวะเนี่ย โอเคนะผมก็ไม่รู้กันว่ามันมีกี่อันแต่ตอนเนี้ย นะไอตัวเนี้ยมันมีอะไรนะ6สะสม6ใบนำไปแลกเป็นจี้เครื่องรางลูกบาศก์การันตีใช่ไหม6ชั่วโมง การันตีแลกเปลี่ยนบัตรการันตีใช่ไหม คือผมงงกับไอ้ที่มันเขียนมากอะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่6ชั่วโมงนะผม แต่พวกนี้เป็น6ชั่วโมงแน่นอน ทุกครั้ง6ชั่วโมงทุกครั้งการันตี6ชั่วโมงนะครับผม อ๋อเข้าใจแล้วมันต้องเอาหาการันตี6ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าผมไปสุ่มอีกครั้งมันก็จะไม่ได้อะไร แต่ไอเนี้ยคืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ การแลกเปลี่ยนลูกบาศก์ในตำนานใช่ไหมการแลกเปลี่ยนลูกบาศก์ในตำนานเนี่ย ถ้าเกิดผมแลกไอเนี้ยไปอะแล้วไปเปิดมันจะได้อะไรเนาะผมก็สงสัยเหมือนกันนะ ผมไม่รู้เลยมันจะได้อะไรงั้นลองดูก่อนแล้วกัน มาดูกันก่อนเลยนะมันจะได้อะไร ใบครัวหมดชิบหาย ใครใจดีก็ส่งใบมาให้มั่งนะครับผม เพราะว่าไอดีนี้ใบน้อยมาก ไอดีนี้ใบน้อยมาก 21 โอเค นี่ มัน 21 นะครับ มันไม่ถึง6ชั่วโมง 40,000 ทอง 40,000 จากลูกบาศก์ น่าจะแบบว่า สุ่มนะครับผม น่าจะสุ่มมาแหละ แต่ถ้าอยากได้การ์ดตัวละครก็ต้อง6ชั่วโมงขึ้นไปนะครับผม อีเวนต์นี้นะครับ ใครอยากได้ก็เชิญเลยครับผม คือผมนั้น จี้เครื่องรางมันซ้ำๆนะครับผม ก็ เนี่ยไหนวะ สุ่ม จี้เครื่องรางผมว่ามันซ้ำๆนะครับผม ผมก็ไม่อยากได้เท่าไหร่นะ เราคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วกัน เพราะประกาศมันไม่มานะ ใครอยากสุ่มก็สุ่มเลยนะครับผม เพราะว่า มันไม่ดีเท่าที่ควรอะอีเวนต์นี้ มันไม่ได้เพชรด้วยซ้ำ มันเอาของกินมาของเก่ามาหลอกนะครับผม โอเคผมสำหรับอีเวนต์นี้บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ